หน้าจอเรือนไมล์ D-Max ของคุณพี่อมร คุณพี่อมรส่งมาจากจังหวัดขอนแก่น ส่งมาซ่อมด้วยอาการปิดสวิตช์กุญแจแล้วมีไฟติดค้าง เข็มใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้าง จ่ายแรงดันไฟแบตบนโต๊ะซ่อมก่อนที่จะซ่อม มีไฟติดค้างอยู่เรืองๆ เข็มสีฟ้า เปิดสวิตช์ on กุญแจ เข็มกวาดปกติ ถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์จ่ายแรงดันไฟแบต มีไฟติดค้าง ดวงสีฟ้าและไฟแสงสว่างหลายหลอดมาก จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดใหม่ เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในชุดที่เสื่อม จ่ายแรงดันไฟแบตไม่มีหลอดไฟติดค้าง จ่ายแรงดันกุญแจ ไฟติดเป็นสเต็ปปกติ วัดไฟเลี้ยงเกจทุกเกจปกติ ประกอบเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์ adjust เข็มเสร็จเรียบร้อย เข็มน้ำมันอยู่กึ่งกลาง เข็มความร้อนอยู่กึ่งกลาง เลขสะสมระยะทางไม่ขาด ความเร็วอยู่ที่ 105 วัดรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ 3,000 รอบ ปิดสวิตช์กุญแจและเปิดใหม่ เข็มกวาดทุกเข็ม เลขสะสมระยะทางยังอยู่คงเดิม test เข็มน้ำมันและเข็มความร้อนโดยการบายพาสวงจร เข็มน้ำมันและเข็มความร้อนทำงานปกติ test เข็มวัดรอบเครื่องยนต์และเข็มความเร็ว โดยการจ่ายสัญญาณแรงดันเข้าไป เข็มความเร็วและเข็มวัดรอบเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติ ขอขอบคุณคุณพี่อมรที่ไว้วางใจส่งหน้าจอเรือนไมล์มาให้เราดูแลกัน คุณพี่ส่งมาจากจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณมากๆครับผม